สวัสดีครับพบกับนานกับยางตัวตึงนครนะครับวันนี้ จะมา เทส เหยื่อตัวใหม่กัน ลองติดตามดูนะครับว่าจะมีผลงานให้นานา ได้รับชมกันหรือเปล่าครับไป นี่ไม้นี่ ไม่ได้ถ่ายครับ โอ้โห ไซโลอีกแล้ว โอ้ กัดอะไรครับ กัดแล้วพาวิ่งเลย นี่ กลางตัวใหม่ ไซส์สวยๆครับ โอ้ยไซส์ตรงมือเลยครับไซส์นี้ เกรดเล็กไปเลยครับ โอ้ เต็มปาก ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แต้มที่สอง พอปิดกล้องปั๊บมันกัดครับดูตัวดิ โอ้โห แต้มที่สองนะครับ อืม แต้มที่สาม พอไม่ถ่ายนะ กัดดีจัง เต็มปากอีกแล้วครับใส่ปลาเกลือ นี่ไม้ อืม เต็มปาก แต้มที่สามครับ ครับแล้วครับ วัดอยู่อยู่ครับอยู่ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่นี่ อยู่ครับอยู่ นี่ครับ รอบนี้กับสีเขียวครับ เต็มปากเลย นี่ครับ สีเขียว สวยๆด้วย นี่นะครับ แต้มที่สี่แล้ว นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งแต้มที่ห้าแต้มที่หกนี่นะครับ แต้มที่ห้า สีเหลือง นี่ครับ ใส่ปลาเค็ม เยอะจริงๆ สวัสดีครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว เอาตัวใหม่ไปเทสกันวันนี้ สีเขียว สีเหลือง สีดำ นี่ครับผลงานที่ได้ ห้าแต้มครับ มี ไซโลติดมาหนึ่งครับวันนี้ ที่ใหญ่แล้ว ไซโลมาหนึ่ง ที่เหลือก็ไซปลาเค็มทั้งนั้นครับ ใครสนใจทักสอบถามได้นะครับ ขึ้นใหม่ บี เค เค เบอร์หนึ่งวัดเป็นติดไม่มีหลุดครับ มีอีกสีด้วยนะครับสีชมพู สีชมพูยังไม่ได้เทสเลย ตอนนี้เอาสามสีนี้ไปเทสก่อน ใครสนใจทักสอบทักสอบถามได้ครับ